ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ เพียงแค่รู้ ปฏิบัติการทางจิตเพียงหนึ่งเดียวเพื่อความพ้นทุกข์ โดย พ.นวลจันทร์ หรือพระอาจารย์นวลจันทร์กิตติปัญโย วิปัสสนาบริสุทธิ์ อันคำว่ากำหนดในความหมายของวิปัสสนากรรมฐาน ก็ได้แก่การกำหนดรู้ หรือรู้ว่ากำหนดรู้ กำหนดหมายถึงรู้เฉพาะ รู้เป็นขณะขณะ มีอาณาบริเวณครอบคลุมเฉพาะสภาวะนั้นๆ ในวาระนั้นๆที่กำลังปรากฏ หรือมีเป้าหมายในการระลึกรู้ แล้วก็เป็นการเข้าไปรู้ชัดแบบรู้ชัดตรงๆ โดยไม่เกี่ยวกับคำพูด ชื่อเรียก ความหมาย และรูปพรรณสันฐาน แต่เป็นการรู้คุณลักษณะ คุณสมบัติ หรือลักษณะเฉพาะของสภาวะนั้นๆ ทางธรรมเรียกว่าวิเศษลักษณะ คือลักษณะเฉพาะตัวของสภาวะธรรมหนึ่งๆ ระลึกรู้หรือรู้เป็นสภาวะปรมัตถ์อยู่แล้วโดยสภาวะ ดังนั้นการกำหนดรู้ ระลึกรู้ หรือรู้ ก็ต้องเข้าไปรู้สภาวะปรมัตถ์เหมือนกัน จึงจะเรียกว่าเป็นวิปัสสนาแท้ๆ หรือวิปัสสนาบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นถึงจะใช้คำว่ากำหนดรู้ในวิปัสสนากรรมฐาน ก็ไม่ได้เกี่ยวกับคำพูด การบริกรรมท่องบ่น การพูดในใจ การตั้งชื่อเรียก การตีค่า หรือให้ความหมาย แต่เป็นการรับรู้ รับทราบ สัมผัสโดยตรง สื่อสารกันโดยตรงต่อสภาวะธรรมนั้นๆ หรือจูนคลื่นเข้าไปรับรู้โดยตรง กับอาการและความรู้สึกที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนั้นๆ อย่างนี้แหละที่เรียกว่าปชานาติ คือการรู้ชัดแล้วก็รู้ได้ชัดเจนจริงๆ เช่น แข็งก็รู้สึกว่าแข็ง แล้วก็รู้ได้ทันทีว่ารู้สึกว่าแข็ง เข้าไปรู้ชัดว่ารู้สึกว่าแข็ง แค่นี้ก็จบเลย และจบแล้วในสภาวะนั้นๆ โดยที่ไม่ต้องพูด บริกรรม หรือบ่นพึมพำในใจ หรือออกเสียงว่าแข็งหนอ จะพูดหรือไม่พูด จะตั้งชื่อเรียกหรือไม่ตั้งชื่อเรียก อันนี้ไม่ใช่สาระของวิปัสสนา สาระของวิปัสสนาก็คือการรู้สภาวะ เพราะมีสภาวะให้รู้ แรกเริ่มเดิมทีหรือแต่ไหนแต่ไร สภาวะธรรมทั้งหลาย เขาก็ไม่ได้มีชื่อเรียก ไม่มีชื่อเสียงเรียงนามแต่อย่างใด ไม่ได้มีหมวดหมู่ด้วยว่าอยู่ในสติปัฏฐานข้อไหน อยู่ในพระสูตรใด หรืออยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่เท่าไหร่ หน้าอะไร บรรทัดไหนเป็นต้น บางท่านอาจจะบอกว่าต้องยึดพระไตรปิฎก ต้องปฏิบัติตามหลักที่แสดงไว้ในพระไตรปิฎก อันนั้นก็ดี แต่ถ้าจะให้ดียิ่งขึ้น ก็น่าที่จะได้ปฏิบัติตามสภาวะธรรมที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริงในขณะนั้น เดี๋ยวนั้น เดี๋ยวนั้นด้วย ปฏิบัติตามสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในขณะหนึ่งๆ หลักการก็ส่วนหนึ่ง ปฏิบัติก็ส่วนหนึ่ง หลักการเป็นโครงสร้างระเบียบแบบแผน ส่วนปฏิบัติจะมาจัดให้เป็นระเบียบแบบแผนเป็นลำดับเป็นโครงสร้างหาได้ไม่ เช่นหลักการในสติปัฏฐานสี่แสดงลำดับไว้ได้แก่ กาย เวทนา จิต ธรรม เป็นต้น เวลาปฏิบัติก็ใช่ว่าเราต้องรู้กายก่อน ต่อด้วยเวทนา ตามด้วยจิต และสุดท้ายด้วยธรรม แล้วบอกว่าตัวเองได้ปฏิบัติตามหลักสติปัฏฐานสี่เรียบร้อยแล้ว ถ้าปฏิบัติธรรมแบบนี้ไม่มีสิทธิ์บรรลุธรรมได้หรอก เพราะเป็นการล็อกสเปคในการปฏิบัติ เราจะไปจัดลำดับให้สภาวะธรรมไม่ได้ จะไปจัดระเบียบแบบแผนโปรแกรมการปรากฏเกิดขึ้นของสภาวะธรรมไม่ได้ เพราะถ้าทำได้ก็เป็นได้แค่อัตตาภาวนา อัตตาภาวนานี้นักปฏิบัติจะชอบกันนัก อาจจะปฏิบัติธรรมได้สมดังใจ สมดังปรารถนา แต่บรรลุธรรมไม่ได้ ทีนี้ความต่างระหว่างผู้ปฏิบัติวิปัสสนากับคนทั่วไปอยู่ที่ตรงไหน ความต่างที่ชัดเจนก็คือ ภายนอกกับภายใน หรือในตัวกับนอกตัว คนทั่วไปก็จะออกไปรับรู้ภายนอก อยู่กับสิ่งภายนอก เข้าใจสรรพสิ่งภายนอก จนถึงอาจเข้าใจทุกสรรพสิ่งทั่วจักรวาลได้ แต่จะไม่เข้าใจตัวเอง และก็เป็นความจริงว่ามนุษย์เราในปัจจุบันรู้สิ่งรอบตัวมากขึ้น ศึกษาค้นคว้าและก็เข้าใจสิ่งภายนอกมากขึ้น แต่กลับเข้าใจตัวเองน้อยลง เมื่อศึกษาค้นคว้าภายนอกหรือไปรู้ภายนอก มันก็ต้องมีตัวออกไปรู้ มีตัวมีตนประกอบในการรับรู้ ก็เลยกลายเป็นว่า รู้อะไรก็ว่าเรารู้ เห็นอะไรก็ว่าเราเห็น เข้าใจอะไรก็ว่าเราเข้าใจเป็นต้น หรือเมื่อมีอะไรอะไรปรากฏ ก็จะมีเราเข้าไปปรากฏในสิ่งที่กำลังปรากฏทุกครั้งไป แล้วอย่างนี้จะถอนความสำคัญมั่นหมายในความเป็นสัตว์ บุคคล เราเขาได้อย่างไร จะถอนความยึดมั่นในตัวกูของกูได้อย่างไร มีแต่จะเพิ่มให้ยึดมั่นถือมั่นแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น และนี่แหละที่เรียกว่าศีลพัตตปรามาส มิน่าเล่าจึงยังไม่พ้นไปจากสักยทิฏฐิและวิจิกิจฉา ยี่ห้อคุณโมหะ รับประกันคุณภาพอีกแล้วครับท่าน กลับมาติดตามรับฟังเพียงแค่รู้ โดยพรนวลจันทร์ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้